สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง3 Girls Scrub ค่ะ
เราอยู่กลุ่ม 4A นะคะ
เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนภัสสร บุญวัฒน์เลขที่ 13
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนิดาสุขศรีเลขที่ 17
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริตาภูลทองเลขที่ 33
ที่มาของโครงงานนี้นะคะ มาจากการที่พวกเราตากแดดแล้วทำให้ผิวคล้ำ เราจึงคิดทำสครับเพื่อผลัดเซลล์ผิวให้ดีขึ้นค่ะ
ส่วนวัตถุประสงค์นะคะ ก็คือเพื่อที่จะทำให้ผิวเราดีขึ้นค่ะ
ผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้สครับนะคะ คือ ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นค่ะ
ขอบเขตของโครงงาน ตัวแปรต้น สครับ ตัวแปรตาม ความพึงพอใจของผู้ใช้ ตัวแปรควบคุม ปริมาณและอัตราส่วนผสม และอายุการใช้งาน ประชากร 20 คน กลุ่มตัวอย่าง ผู้หญิง 10 คน และผู้ชาย 10 คน อายุ 13 ปีขึ้นไปค่ะ
นี่ก็คือ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ scrub สามเกลอค่ะ นี่ค่ะ
มีสรรพคุณด้วยนะ
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
การทำสครับขัดผิวใช้เองนะคะ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการไปซื้อ และเป็นการประหยัดรายจ่ายของครอบครัวค่ะ ถอดบทเรียนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไขนะคะ 1. ความพอประมาณ มีความเหมาะสมกับวัยและเวลาค่ะ 2. ความมีเหตุผล เพื่อขัดเซลล์ผิวให้สว่างกระจ่างใสขึ้น นำไปสร้างอาชีพและนำไปแบ่งปันผู้อื่นได้ 3. มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี คือมีอุปกรณ์การทำพร้อมแล้ว และขั้นตอนในการทำพร้อมแล้วค่ะ สมดุลและพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงใน 4 มิตินะคะ ด้านที่ 1 ด้านวัตถุ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ สามารถทำเองได้โดยไม่ต้องซื้อ ด้านสังคม มีความสามัคคี เห็นคุณค่าของงาน วัฒนธรรม ขมิ้นใช้ขัดตัวมาตั้งแต่สมัยก่อน จึงเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยค่ะ สิ่งแวดล้อม ใช้วัสดุจากธรรมชาติ และเป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานด้วยนะคะ อาจารย์อนันต์จันทพุทธและอาจารย์สุธิดาทับจากค่ะ ราคาสครับของเรานะคะ 30 บาทค่ะ มาซื้อกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันด้วยเด้อ